ถัดมาให้เราไปกดตรงนี้นะครับ go to worksheet เริ่มทำงาน กดคลิกที่ go to worksheet หนึ่งครั้ง ธีมของเราที่จะทำโจทย์ต้องมาก่อนต้องปะโจทย์ที่อาจารย์ต้องการก็คือ total sale เราตั้งชื่อชีตก่อนวิธีการให้เรากดดับเบิลคลิกนะ แล้วเราก็ rename เลยครับ total sale total sale by month ก็คือรายเดือน โอเค พอเราตั้งเสร็จมันก็ขึ้นตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราสามารถปรับตัวเข้มตัวหนาโดยการกดดับเบิลคลิกนะครับ จะเหมือนตัว Word ปกติเนาะ โดย default ครับ ในค่าตัวแปรของ tool ตัวนี้ถ้า sheet name คือมันจะ sync กับหน้านี้อยู่แล้ว แต่เราสามารถเปลี่ยนได้เนาะ ถ้าเราไม่อยากให้ชื่อตรงกับชื่อแท็บก็เปลี่ยนได้ แต่นี้อาจารย์ใช้ชื่อเดิมเนาะ ก็จะ sync กับคำว่า sheet name ในตัวแปรนี้ เราอาจารย์ก็โอเคทำสีเข้ม apply ดูก่อนว่าเข้มแล้ว สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ตามงานศิลปะที่เราต้องการ เราก็กดเปลี่ยนได้ โอเคปะตามตามความต้องการ แต่ที่ที่นี้ก็มันเปลี่ยนสีได้เนาะ ตามปกติก็กด apply เช็คดูนะครับ ก็เปลี่ยนได้ ทีนี้อาจารย์ default แล้วกัน ขนาดไซส์ถ้าเล็กหรือใหญ่เกินไปก็ปรับได้ปกตินะครับ แล้วก็ฟอนต์ปรับฟอนต์ได้เองเลย แล้วแต่ชอบเวลาจะไปนำเสนอเนาะ ในนี้อาจารย์ขอเป็น default แล้วเรากดโอเค โอเค ขึ้นแล้วนะ เวิร์กช็อปแรกในการทำเราจะต้องเรียนรู้ก่อนครับว่าในแต่ละส่วนของการใช้งานของตัวโปรแกรม Tableau อ่ะ เอาแบบส่วนหลักๆก่อนในขั้น basic พื้นฐานเนาะ ที่เราจะแบ่งว่าส่วนหลักๆ เขาจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะครับ ดังนั้นเราเริ่มมาดูในตัวของแต่ละส่วนก่อนนะครับ ตัวของแต่ละส่วนก่อน โอเค เดี๋ยวอาจารย์หาสีก่อน โอเค ส่วนแรกเนาะแบบง่ายสุดเลยเวลาเราเข้ามาครับ โดย default เลยก็คือตรงนี้ data data ก้อนนี้คืออะไร คือ data source data source ที่เราดึงเข้ามาคือตรงเนี้ยเนี่ย data source ของเราใช้เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า global superstore order เนาะ ตัวนี้เนาะก็คือเป็นไฟล์ Excel ที่เรานำเข้ามาใช่ไหมครับ ก็ตรงนี้สามารถยืดได้เนาะมันมันก็คือยืดได้เนาะถ้าเราอยากจะเห็นเต็มก็คือยืด สามารถปรับแต่งยืดไปมาได้เนาะยืดได้โอเค เรามีไฟล์ข้อมูลนี้ สิ่งถัดมาเขาจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกอาจารย์จะเรียกเป็นส่วนของ table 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 มันมีสอง job ตรงเนี้ยเราจะเรียกโดยปกติเราจะเรียกเป็น dimension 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 ก็ก็เป็นมิติ มิติความหมายคือเป็นตัวข้อมูลที่อธิบายรายละเอียดในเชิงของข้อมูล text ข้อมูลที่เป็นเป็นเป็นเรียกนะเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เราจะเรียกว่า dimension เช่น ชื่อที่อยู่ อย่างเงี้ยครับ category รายละเอียดสินค้า ตัวสินค้าวันเดือนปีที่ส่ง รหัส Product อื่นๆ เนี่ยเราจะเรียกว่า Dimension ก็คือเป็นชุดข้อมูลที่เก็บในลักษณะแบบเป็นตัวอักษรหรือเป็น location หรือเป็นตัวเลขแบบ string ที่ไม่ได้ใช้ในการคำนวณนะครับ เราจะเรียกตัวข้างบนเนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ครับว่า dimension นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ส่วนข้างล่างเราจะเห็นสัญลักษณ์จะเป็นตัวตัวสีนี้เนาะสีเขียว ส่วนตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า measure นะครับ measure measure ก็คือเป็นตัวข้อมูลที่เป็น value เนาะเป็นค่าที่เราสามารถใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้ พวกราคานะครับ discount กำไร ยอดขายการสั่งซื้อที่เป็นเชิงตัวเลขทั้งหมดนะครับ ที่ใช้ในการคำนวณนะรวมทั้ง latitude longitude ก็ได้เช่นเดียวกัน ที่ใช้ในการคำนวณคณิตศาสตร์ เราจะแบ่งโซนออกมาเป็นตัว measure นะครับ ข้อดีของตัว Tableau ครับ จะมีความฉลาดตรงนี้ก็คือ ข้อมูลถ้าเราสังเกตนะ ข้อมูลที่เป็นตัวของตัวของ Microsoft Excel อะครับ ที่เราเห็นเราสังเกตเห็นว่าตัวเนี้ยคอลัมน์ทั้งหมดนะครับ ที่มี ยี่สิบสี่ คอลัมน์เนี้ย Tableau สามารถรู้ได้เลยว่าคอลัมน์ไหนเป็น Dimension คอลัมน์ไหนเป็น Measure โอเคป่ะ Dimension คือเป็นตัวชุดข้อมูลที่ไม่ได้ใช้คำนวณ รหัสไปรษณีย์เนี่ยไม่ได้คำนวณนะครับ Measure คือตัวชุดข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณ พวกนี้ใช้ในการคำนวณ มองภาพออกปะก็จะมีการจัดขึ้นมาให้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ดีเนาะของตัว Tableau คือเขาจะแบ่งให้เป็น สอง ก้อนให้เราอัตโนมัติ Dimension กับตัว Measure คำถามอ้าว และถ้า Tableau แปลผลไม่ตรงล่ะ กับที่เราต้องการ เราจะทำยังไง เราก็กดตรงนี้ครับ กดกลับมาที่ Data Source กลับมาที่ Data Source เนาะ ตัว Data Source กดตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนได้เห็นปะว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ สามารถเปลี่ยนได้จากเดิมจากเนี้ยเปลี่ยนได้โดยไปตรงโซนเนี้ยก็จะสามารถเปลี่ยนได้เนาะ มันจะมีให้เราเปลี่ยนนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเราบอกอันเนี้ยไม่อยากให้เป็นเดทอยากให้เป็นแค่ข้อมูล string ข้อความเฉยๆก็เปลี่ยนได้ มองภาพออกปะถ้ากรณีส่วนไหนที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เราฐานะที่เป็น Data Analyst เราสามารถทำการเปลี่ยนได้เลย เข้าใจปะเพราะว่าเราแปลผลเขาจะได้จัดตัว Dimension กับ Measure เนี้ยเข้ามาให้ตรงกัน ดังนั้นพอจัดเสร็จโอเค อันนี้ตรงอยู่แล้วเนาะ ก็เลยได้เป็นตัว Dimension กับตัว Measure สิ่งที่อาจารย์ต้องการ Total Sale by month วิธีการง่ายๆ เราเหมือนเล่นการจับคู่อะครับ เล่นการจับคู่ก็คือ เฮ้ย เราอยากจะรู้ยอดขายรายเดือน สมองเราต้องคิดแล้ว ในทีมเราต้องคิดแล้ว โอเค ยอดขายรายเดือน อ้าว มันเป็นเดือนเนี่ย เดือนก็ต้องยุ่งกับอะไรอะ เดือนก็ต้องยุ่งกับวันที่ถูกต้องปะวันที่เนี้ยในชุดข้อมูลของวันที่ตัวเนี้ย ก็จะเรียกเป็นตัว ตัวที่เป็น order date เรารู้ได้ไงเป็น order date ก็ดูจากตัว data set ที่เราใส่เข้ามาว่า order date เนี่ยเป็นวันที่ที่ใช้ในการสั่งซื้อสินค้านะครับโอเค พอเรารู้เสร็จอ่ะโอเคมีมีตัวหนึ่งแล้วนะ order date ต้องใช้ อีกตัวหนึ่งก็คือ sales ยอดขายรวมถูกต้องป่ะยอดขายทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมา summary แล้วดูว่าเดือนไหนที่ทำยอดขายได้เยอะที่สุดอ่ะโอเค วิธีการเป็นอย่างนี้ครับ เราก็เลือกเลยอาจารย์ไปกดเลือกที่ order date เรากดคลิกค้างและลากมาปล่อยตรงพื้นที่ว่างได้เลยโอเคปะคลิกค้างลากมาปล่อยตรงพื้นที่ว่างแล้วเราก็ปล่อย พอปล่อยเสร็จนะครับ default โอเค เราสามารถปล่อยบนพื้นที่ว่าง หรือเราจะลากมาแล้วไปไว้ที่แถวหรือคอลัมน์ก็ได้ จะมีคอลัมน์นะครับ แล้วก็มีแถวเนาะในที่นี้โอเค อาจารย์ test ก็คือโอเค อาจารย์ลากเข้ามาเสร็จก็จะปรากฏเลยครับว่าตัว year เนี่ยรองรับที่เก็บข้อมูลเนาะตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบห้า ที่มีชุดข้อมูลปีนี้อยู่ สิ่งที่เราต้องการเราต้องการยอดขายรายเดือน เอ๊ะเราเราทำไงล่ะจะให้ได้ยอดขายรายเดือนนะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถกดเมาส์ค้างเนาะลากลากไปไว้คอลัมน์หรือลากไปไว้แถวได้แบบอิสระเลยนะครับ ลากไปที่แถวหรือคอลัมน์เนาะได้แบบอิสระ แล้วก็คิดก่อนเฮ้ยเราจะวางปีไว้ยังไงดี จะใช้เป็นรูปร่างชาร์ตแบบไหน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอ่ะดังนั้นถัดมาอีกอันนึงบอกเฮ้ยอีกตัวหนึ่งเราจะต้องลากตัวที่เป็นยอดขายถูกต้องปะอาจารย์ก็ลากเซลล์ขึ้นมาเซลล์โอเค ลองไปไว้หลังแถวตรง year ที่เกิดอะไรขึ้นอ่ะพอไว้เสร็จหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นปี แล้วก็subset ภายในเป็นตัวยอดขายบอกเฮ้ยมันก็ได้เนาะแต่มันมองมองแปลกๆอะ Data Visualize ไม่ค่อยไม่ค่อย work ดังนั้นเฮ้ยเราเอาลองเอา year ขึ้นมาไว้คอลัมน์เป็นแนวเป็นแนวแกนคอลัมน์ดีกว่าเห็นปะแนวแกนคอลัมน์ก็คือเป็นแนวแกน x แถวก็คือตั้งตรงเป็นแนวแกน y พออาจารย์พอตอย่างเงี้ยครับปุ๊บโอเค ดูง่ายๆเลย สมมุติเราวิเคราะห์แบบสบายๆ ในตามชุดข้อมูลปกติเนาะเราก็จะรู้แล้วครับว่าปี สองพันสิบห้า นะ ปี สองพันสิบห้า นะ ก็คือยอดขายสูงสุดนะอยู่เฉลี่ยประมาณตรงนี้ ถ้าเราดูแบบกราฟเบื้องต้นเนาะเฉลี่ยอยู่ประมาณตรงนี้นะครับที่เป็นยอดขายก็คือสังเกตว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เนี่ยยอดขายของ Superstore เนี่ยสูงขึ้นตลอดเลยโอเค อันนี้รู้แบบเบื้องต้นแบบรวดเร็วเนาะเราจินตนาการว่าข้อมูลชุดนี้ประมาณห้า ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแถวนะเยอะอยู่นะ ถ้าเราบอกลอง split ดีกว่า split ก็คือเรากดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เขาจะ split ให้เป็น quarter ให้ quarter ละสามนะ quarter ที่หนึ่งคือมกรากุมภามีนา quarter สองก็คือเรียงไปสามเดือนสามเดือนสามเดือนครบทั้งหมดสิบสองเดือน นะครับ เราจะสังเกตว่าในการวิเคราะห์ระดับ quarter เราจะสังเกตเห็นว่าตัว quarter ครับ จะสูงขึ้นของการซื้อขายสินค้าของ Global Superstore Order เนี่ยนะ จะพุ่งในไตรมาสที่ สี่ ของทุกปีเลยอะดูสิ พุ่งในไตรมาสที่ สี่ ของทุกปี เราจะวิเคราะห์จากตัวข้อมูลเนาะ เนี่ยโด่งขึ้นทุกปีเลย สูงมาก แสดงว่าโอเค ตรงเนี้ยมีพลัง ลูกค้าแน่น ต้องใส่ใจหมายว่าอาจจะเป็นช่วงใกล้ปีใหม่ก็ได้ แล้วห้างสรรพสินค้าของเราเนี่ยจะขายดีในช่วงวันหยุดแบบนั้น อะไรก็ว่าไปเนาะก็จะมี story นะครับ แล้วก็ถ้าอาจารย์กดคลิกเข้าไปอีกครับ ซูมเข้าไปอีก ระดับเดือนล่ะ เห็นป่ะ quarter มันมันจะมี fix ไว้อยู่นะ เป็น year คุมเนาะ แล้วก็เป็น quarter แล้วก็เป็นตัว month ก็เดือนเราสังเกตโอเค เดือนแต่ละเดือนเป็นยังไง แต่เห็นป่ะ เดือนแต่ละเดือนมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับ ลองกดอีกละ ขอเป็นรายวันได้ไหมอ่ะ รายวันในแต่ละเดือนก็ไล่ไปตั้งแต่เดือนมกรา quarter ที่หนึ่ง quarter ที่สองไปจนจบของปีปัจจุบันนะของปีที่เก็บข้อมูลล่าสุดเนาะ เราก็ดูแบบนี้ก็ได้ แต่การดูอย่างเงี้ย ก็ดูได้เนาะ แต่แบบมันเยอะเกินไปไง สมมุติว่าเวลาเราเล่นข้อมูลนะครับ มันจะมีตรงปุ่มนี้เป็น view ถ้า standard หมายความว่าเป็น automation เนาะ automatic ก็คือเราจะเซตหน้า interface ให้ ถ้าอาจารย์กดตรงนี้ครับ fit with เซตความเซตความกว้างให้อยู่ในหน้าจอเดียว ถ้าอาจารย์กดตรงนี้เราสังเกตว่าถ้าข้อมูลเยอะมากๆครับ มันจะโดนบีบให้อยู่ในหน้า window เดียวนะ ถ้าอาจารย์กด standard โอเค มันก็จะยืดตามสเกลปกตินะครับ ถ้าเรากดไปตรงความสูงล่ะ อันนี้จะ fix ความสูง fix ความสูงก็ไม่มีผลอะไร เพราะว่ามันไม่สูงเยอะ มันก็คือ fix auto ไปแล้ว ถ้าเราต้องการแบบ entire view คือเห็นทั้งความกว้างความสูงอยู่ในหน้าเดียวทั้งหมด ก็กด entire view เราจะเลื่อนอะไรไม่ได้นะ เพราะมันอยู่ในหน้าเดียว เห็นไหมครับ แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะในการใช้งานของเรา อาจารย์ถ้าเรากดลด เห็นปะมันก็จะหดให้ สิ่งแบบนี้ทำยังไงถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้สำคัญคือ Data Source ที่เราเก็บตั้งแต่แรกครับ เราต้องเก็บ Data Source ที่อยู่ในรูปวันเดือนปี โอเคปะถ้าเราเก็บ Data Source เฉพาะแค่เดือน หรือเฉพาะแค่ปีเฉยๆอ่ะ มันจะเล่นแร่แปรธาตุลำบาก มันไม่สามารถวิวระดับวันที่ได้ ดังนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมหรือเล่น Database ต่างๆ ในระบบองค์กรเนาะ เขาต้องเก็บวันเดือนปี ถ้าละเอียดคือเก็บเวลาด้วย เพราะว่าพอเราเครื่องมือของ Data Visualization Tool Tableau เนี่ยไปใช้อะมันจะสามารถ zoom in ได้ทุกอณูเลย ถ้ายิ่งมีข้อมูลละเอียดอะมันจะ zoom in ได้เยอะนะครับโอเค อ่ะ ตอนเนี้ยเรามีธีมหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เราอันนี้สามารถปรับวิวได้เนาะ สิ่งสำคัญสมมติว่าให้เราทำแบบโอเค เราได้กราฟประมาณอย่างนี้ เราอยากจะเปลี่ยนรูปกราฟเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้เนาะ ก็ไปกดคลิกตรง Show Me ตรงนี้ครับ สังเกต Show Me ตรงนี้ครับ เขาจะมีให้เราสามสามไปกี่ตัวสามหกเก้าสิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ มีประมาณ ยี่สิบสี่ กราฟด้วยกัน